อยู่ตรงนี้เนี่ยนะ <laughs>
ไม่ใช่
โอ้
ฟังเขาก่อนสิเออ
ทางไหนครับ ช้างข้าม
โอ้โห
มีไกลกว่าช้างข้ามไหมครับ
แมวข้ามอะไรนะฮะ
ที่ไหนนะฮะ โอ้ช้างข้ามแล้วก็แมวข้ามก็มีด้วย
มาจากที่ไหนนะครับทุ่งเพน
ทุ่ง
กรุงเทพโอ้โห
กรุงเทพโอ้โห
สุดยอดเลย
มาไกลนะฮะนี่ต้องบอกว่าวันนี้
ครับ
แม่แม่ยกนะครับเป็นแม่ยกเป็น
อ่า
เอฟ ซี นะครับผมพี่ไลอันมาเยอะมากเลย
ครับผม ครับ
นะครับแต่คืนนี้นะครับก่อนที่จะได้พบเจอกับพี่ไลอันนะครับเดี๋ยวเจอผมก่อนนะครับไลยุงนะ
ครับ ใครฮะ แหมถ้าทางนั้นลายยุงทางนี้ก็ลายฝุ่นแล้วฮะ
อาจอาจจะคันนิดๆนะฮะแม่นะ
ครับผม
อาจจะคันนิดๆนะฮะแต่รับรองว่าสนุกสนานกันแน่นอน
ฮะ
กับ <laughs> พวกเรา บี เค Band นะครับก็กราบสวัสดีกันอย่างเป็นทางการนะครับผมพวกเรา
ครับผม
บี เค Band วันนี้
ครับ
เดินทางมาจากสุดเขตประเทศไทยเลย
อ่าที่ไหนฮะ
ชายแดนไทยกัมพูชาอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะครับกับพวกเรา
ครับผม ครับ
บี เค Band หมู่บ้านบึงชนังกลางอ่านะครับผมเดี๋ยวตรงนี้ก็
ฮะ วันนี้ตั้งใจมามอบความสุขให้กับพี่ๆทุกท่านเลย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราแจ้งเวลาแล้วประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับเผื่อพี่น้องด้านนอกไม่ได้ยินนะครับพี่ไลอันนะครับจะขึ้นในเวลาสิบอ่ายี่สิบสามนาฬิกานะครับหรือสามทุ่มตรงนะครับผมเพราะฉะนั้นรีบซื้อบัตร
ครับผม ครับ อ่า ครับผม สามทุ่มตรง
นั่งแล้วทั้งหมดนะคะ
ฮะ
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ไอ้หนูขาดไปหนึ่งลูก
อะไรครับ
อ่ายี่สิบเอ็ดนาฬิกา
อ่า
หรือสามทุ่มตรง
อ่า
ยี่สิบนาฬิกาสามทุ่มตรงขอโทษนะฮะเลทไปนิดนึงนะครับผม
เอาเมื่อกี้ผมพูดผิดเหรอ
อ่าฮะ
อากาศขอประทานสมาภัยด้วยครับ ฮะอย่างนี้ฮะผมผมผมขอเอ่อเครื่องดื่มคุณภาพเจ้าภาพตั้งแต่เย็น
เออ เป็นไงอ่ะ
ยังไม่ได้กินเลยครับตอนนี้
อ๋อยังไม่ได้ยังไม่ได้น้ำยาล้างหมดเถอะ
ตอนนี้ลวนๆหน่อยนะ <laughs> ลวนๆหน่อยนะครับผม
ครับผมสามทุ่มตรงเจอกันแน่นอนครับผม
ครับผมนะแต่ก่อนจะฟังเพลงต่อไป
ครับผม
ขอเสียงเอ่อ เอฟ ซี นะครับผมพี่ไลอันดังๆหน่อยได้ไหมฮะ ขอเสียง เอฟ ซี พี่ไลอันดังๆหน่อย สุดยอดอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ
ทำไมครับ
ผมขอสักสองร้อยได้ไหมฮะ
เฮ้ย ไม่เกี่ยวอันนั้นไม่เกี่ยวเลย
หยอกเล่นฮะหยอกเล่นเดี๋ยวช่วงนี้ครับต้องบอกว่าพวกเรา
ครับ
บี เค Band หลากหลายแนวหลากหลายสไตล์นะครับฟังสลับสับเปลี่ยนกันไปบ้างนะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับนำพาทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของลูกทุ่งไทย
ครับผม
บี เค Band บี เค Band ลูกทุ่งไทยส่งต่อให้กับน้องเก๋ บี เค Band ครับ